สำหรับข้อมูลส่วนนี้มาจากกรมทรัพยากรธรณี ซึ่งเพิ่งได้ออกมานำเสนอรายชื่อของไดโนเสาร์ 13 ชนิดที่ขุดพบในประเทศไทย โดยตามบันทึกระบุว่าจุดเริ่มต้นของยุคของการสำรวจไดโนเสาร์เริ่มขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2519 หลังจากที่ทีมสำรวจแร่ยูเรเนียมของกรมทรัพยากรธรณีได้ค้นพบกระดูกขนาดใหญ่เป็นครั้งแรก และมันก็คือไดโนเสาร์ชนิดแรกของประเทศไทยด้วย จากวันนั้นจนถึงวันนี้มีการค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์มากมาย แต่หากให้นับเฉพาะชนิดที่ได้รับการอธิบายอย่างถูกต้อง และเป็นชนิดที่พบได้ในประเทศไทย ก็มีอยู่ 13 ชนิด และนี่คือเรื่องราวย่อๆของไดโนเสาร์เหล่านี้ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ชนิดที่ 1 ภูเวียงกอซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินพืชสี่เท้าที่มีความยาวทั้งตัวประมาณ 15-20 เมตร มีลำคอและหางยาว มักอยู่รวมกันเป็นฝูง มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น เมื่อประมาณ 130 ล้านปีก่อน พบที่จังหวัดขอนแก่นและกาฬสินธุ์ ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. 2537 ชนิดที่ 2 กินลีมิมัส เป็นไดโนเสาร์ที่คล้ายกับนกกระจอกเทศ กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร วิ่งเร็ว ว่องไว ลักษณะที่เห็นได้ชัดคือไม่มีฟัน มีความยาวประมาณ 1.5 เมตร อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น พบที่ขอนแก่นและกาฬสินธุ์ ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. 2552 ชนิดที่ 3 สยามโมซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ชนิดแรกที่พบในประเทศไทย โดยพบที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอด หรือก็คือไดโนเสาร์ที่เดินสองเท้า มีความยาวประมาณ 7 เมตร มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 130 ล้านปีก่อน มีแหล่งหากินอยู่ริมน้ำและกินปลาเป็นอาหาร ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. 2529 ชนิดที่ 4 สยามโมไทรานัส เป็นไดโนเสาร์ตระกูลใหม่ของไทย พบที่บริเวณหินลาดยาว อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น จัดเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดใหญ่ ยาวได้ประมาณ 6.5 เมตร มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น เป็นไดโนเสาร์ที่มีขาหลังที่ใหญ่และแข็งแรงมาก พบกระดูกสันหลัง สะโพกและหางที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ฝังอยู่ในชั้นดินหินทราย จากการศึกษาพบว่าอยู่ในวงไทแรนโนซอรัสที่เก่าแก่ที่สุด ทำให้สันนิษฐานได้ว่าเป็นไดโนเสาร์ที่เริ่มวิวัฒนาการครั้งแรกในเอเชีย และค่อยๆแผ่กระจายไปทางเอเชียเหนือ และสิ้นสุดที่อเมริกาเหนือก่อนที่จะสูญพันธุ์ไป ชนิดที่ 5 อีสานโนซอรัส จัดเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่โลกเคยพบมา มันเป็นไดโนเสาร์เซอโรพอดหรือไดโนเสาร์กินพืชคอยาวที่เดินสี่ขา พบที่อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ มีอายุประมาณ 210 ล้านปี มีชีวิตอยู่ในช่วงไทรแอสซิกตอนปลาย มีความยาว 13-15 เมตร ชนิดที่ 6 ชิซาโกซอรัส ไดโนเสาร์พวกตะโพกแบบนก เป็นพวกเซราทอปเซียน หรือไดโนเสาร์ปากนกแก้ว ค้นพบที่จังหวัดชัยภูมิ มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนกลาง ประมาณ 100 ล้านปีก่อน กินพืชขนาดเล็กเป็นอาหาร ยาวได้ประมาณ 1 เมตร ในอดีตพบเฉพาะในแถบเอเชียกลาง บริเวณซานตุง ประเทศจีน มองโกเลีย และไซบีเรียเท่านั้น ในไทยพบที่จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งจากการค้นพบซากไดโนเสาร์ชนิดนี้ เป็นการยืนยันว่าช่วงยุคครีเทเชียสแผ่นดินอินโดจีนเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินใหญ่บริเวณเอเชีย ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2535 ชนิดที่ 7 สยามโมดอน เป็นไดโนเสาร์กินพืช มีกระดูกสะโพกแบบนก ขาหลังทั้งสองมีขนาดใหญ่ ขาหน้าจะมีขนาดเล็กกว่ามาก สามารถเดินด้วย 2 ขาหรือ 4 ขา โดยจะใช้ขาหน้าพยุง อาศัยอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนกลาง เมื่อประมาณ 100 ล้านปีก่อน พบที่จังหวัดอุบลราชธานีและนครราชสีมา ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2554 ชนิดที่ 8 ซิลินทนา เป็นไดโนเสาร์กินพืชจำพวกอีกัวโนดอน มีกระดูกสะโพกแบบนก อยู่ในกลุ่มย่อยที่มีหัวแม่มือเป็นเดือยแหลม ฟันคล้ายอีกัวน่า แต่มีขนาดใหญ่กว่า มีชีวิตอยู่ในช่วงครีเทเชียสตอนกลาง เมื่อประมาณ 115 ล้านปีก่อน พบที่บ้านสะพานหิน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2558 ชนิดที่ 9 ราชสีมาซอรัส เป็นไดโนเสาร์ประเภทกินพืช ยาวประมาณ 6 เมตร มีกระดูกสะโพกแบบนก จัดเป็นไดโนเสาร์กลุ่มเดียวกับอีกัวโนดอน ที่มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ปากเป็ดยุคแรกๆ อาศัยอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนกลาง เมื่อประมาณ 100 ล้านปีก่อน พบที่จังหวัดนครราชสีมา ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2554 ชนิดที่ 10 ภูเวียงเวเนเตอร์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเทอโรพอดขนาดกลาง มีลำตัวยาวประมาณ 6 เมตร อยู่ในกลุ่มเมกาแรปเตอร์ อายุ 130 ล้านปี พบที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. 2562 ชนิดที่ 11 สยามแรปเตอร์ จัดเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ตระกูลเดียวกับภูเวียงเวเนเตอร์ มีความยาวประมาณ 7.6 เมตร เป็นไดโนเสาร์ในสกุลคาคาโรดอนโทซอรัส ตัวแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบครั้งแรกที่แหล่งขุดบ้านสะพานหิน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. 2562 ชนิดที่ 12 วายุแรปเตอร์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางในกลุ่มเทอโรพอด ยาว 4-4.5 เมตร พบที่จังหวัดหนองบัวลำพู ชิ้นส่วนที่พบประกอบไปด้วยกระดูกขาหลัง กระดูกนิ้วขาหน้า กระดูกหัวเหน่า ซี่โครง และกระดูกจะงอยบ่า มีอายุประมาณ 130 ล้านปีก่อน ด้วยกระดูกขาที่พบมีความแตกต่างจากที่เคยพบมา จึงได้ตั้งชื่อสกุลและชนิดให้ใหม่โดยตั้งชื่อตามเทพวายุ ซึ่งเป็นเทพแห่งสายลม เปรียบเสมือนไดโนเสาร์ที่มีความปราดเปรียวว่องไวดังสายลม ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. 2562 ชนิดที่ 13 มินิโมเคอร์เซอร์ เป็นไดโนเสาร์ตัวที่ 13 ของไทย และเป็นชนิดล่าสุดที่ได้รับชื่อ มันเป็นนักวิ่งตัวจิ๋วจากแหล่งภูน้อย อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย ด้วยสภาพโครงกระดูกที่เรียงต่อกันแทบทั้งตัว พวกมันอยู่ในยุคจูราสสิกตอนปลาย หรือประมาณ 150 ล้านปีก่อนเป็นไดโนเสาร์กินพืชสะโพกนกที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ.
2566 ทำไมเราจึงพบฟอสซิลไดโนเสาร์เฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะสงสัยกันว่าทำไมไดโนเสาร์ที่พบในไทยจึงกระจุกอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคำตอบคือในช่วงเวลานั้นแผ่นดินไทยทางฝั่งอีสานได้ยกตัวเป็นแผ่นดินก่อนส่วนอื่นของประเทศไทยและได้เชื่อมต่อกับแผ่นดินจีนทำให้ไดโนเสาร์อพยพลงมาถึงภาคอีสานก่อนในส่วนภาคเหนือพบหลักฐานฟอสซิลอยู่เพียงแค่อำเภอเชียงม่วงจังหวัดพะเยาเท่านั้น ส่วนดินแดนฝั่งตะวันตกตั้งแต่ภาคตะวันตกภาคกลางลงไปจนถึงภาคใต้ ช่วงเวลานั้นยังเป็นทะเล จึงพบเพียงซากฟอสซิลประเภทสัตว์น้ำ ด้วยเหตุนี้แผ่นดินอีสานจึงพบฟอสซิลไดโนเสาร์มากกว่าภาคอื่นๆของไทย เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง 13 ไดโนเสาร์ที่พบในประเทศไทย สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์กันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย